จัดฟันใสราคาถูกมีด้วยเหรอ เดี๋ยวหมอจะพามารู้จักกับ DC Aligner กันครับ จัดฟันใสนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยจะมีราคาค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง เนื่องจากต้องผลิตจากต่างประเทศนะครับทำให้เข้าถึงได้ยาก แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าจันทบุรีของเรานะครับมีแบรนด์จัดฟันใสแล้ว นั่นก็คือ DC Aligner นั่นเอง โดยปกตินะครับจัดฟันใสจะต้องรอเครื่องมือนานเดือนถึงเดือนครึ่งนะครับ แต่ด้วย DC Aligner ของเรานะครับ ผลิตภายใต้สถานพยาบาล DC Dental Clinic ซึ่งฐานการผลิตเนี่ยอยู่ในจังหวัดจันทบุรีทำให้ไม่ต้องรอนานรอเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เท่านั้นเอง แล้วก็ราคานะครับสามารถเข้าถึงได้ง่าย และสิ่งที่เหนือกว่าของ DC Aligner ก็คือทำมาจาก Thermoforming Plastic หลาย layer ด้วยกันนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยวัสดุพลาสติกที่มีความแข็ง แล้วก็มีความยืดหยุ่น สามารถออกแรงได้อย่างคงที่มีความใส แล้วก็ใส่ได้สบายนะครับ จึงเหมาะกับคนไข้ที่ต้องการจัดฟันใสโดยไม่เสียบุคลิกไปด้วยนะครับ ที่สำคัญมีทีมทันตแพทย์นะครับ คอยดูแลอย่างใกล้ชิด หากว่าการเคลื่อนฟันไม่เป็นไปตามแผนการรักษานะครับ สามารถเข้ามาปรับเปลี่ยนชิ้นงานได้ในระยะเวลาที่ไม่นาน หากใครที่ต้องการจัดฟันใสในงบประหยัดและไม่ต้องรอนาน สามารถเข้ามาปรึกษาคุณหมอได้เลยครับ DC Aligner เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีเลยครับ